สวัสดีค่ะ ชาวลัคนาราศีพิจิก มาพบกับการตรวจสอบดวงชะตาครึ่งเดือนหลังของเดือนกรกฎาคม 2565 กันนะคะ ลัคนาราศีพิจิกในตอนนี้ ดาวมฤตยูเล็งลัคนาเกิด ดาวมฤตยูเข้าเรือนที่ 7 ของราศีพิจิกเข้าหลักองค์เกณฑ์ ซึ่งเป็นดาวที่ให้คุณแก่ดวงชะตาของชาวพิจิกนะคะ ชาวพิจิกจะมีการเปลี่ยนแปลงวิถีชีวิตไปในทางที่ดีขึ้นกว่าที่เป็นอยู่ คุณจะได้ทำในสิ่งที่ไม่เคยทำ วิถีชีวิตค่อยๆเปลี่ยนไปอย่างสิ้นเชิง ดาวพุธเจ้าเรือนลาภะหรือโชคลาภเข้าไปอยู่ในเรือนการงาน คุณจะมีโชคลาภจากหน้าที่การงาน การเจรจาติดต่อสื่อสารในรูปแบบต่างๆในด้านการงาน จะบังเกิดผลดีต่อชาวพิจิก ส่วนดาวพระอาทิตย์เจ้าเรือนการงาน โคจรเล็งกับดาวพระเสาร์เป็นเจ้าเรือนสหัชชะหมายถึงการติดต่อสื่อสาร ซึ่งดาวทั้งสองดวงนี้เป็นดาวคู่ธาตุไฟ โชคลาภในหน้าที่การงานจะเกิดขึ้นอย่างรวดเร็ว แทบตั้งตัวไม่ทัน เช่น อาจจะมีออเดอร์ล็อตใหญ่เข้ามาและต้องรีบส่งของแบบไม่ทันคาดคิด มีงานเร่งด่วนเข้ามาที่ต้องรีบเคลียร์ จะโดดเด่นในช่วงปลายเดือนกรกฎาคมนะคะ ในด้านการเงิน ชาวพิจิกมีดาวพฤหัสเป็นเจ้าเรือนกดุมภะหรือเจ้าเรือนการเงิน ดาวพฤหัสโคจรเป็นเกษตราธิบดีตั้งแต่วันที่ 8 เมษายนที่ผ่านมา และจะอยู่ตรงนี้จนถึงวันที่ 19 เมษายน 2566 รวมระยะเวลาประมาณ 1 ปี ชาวพิจิกจะเริ่มมีความมั่นคงทางด้านการเงินแล้วนะคะ และดาวพฤหัสยังเป็นเจ้าเรือนปุตตะ ชาวพิจิกท่านใดที่ต้องการมีบุตร เป็นช่วงที่คุณมีเกณฑ์จะสมหวัง นอกจากนี้ ชาวพิจิกยังมีโอกาสเรียนรู้ความรู้ใหม่ๆ มีโอกาสเข้าเรียนคอร์สอบรมต่างๆ เพื่อเสริมทักษะความสามารถของตนเอง นอกจากนี้ยังเป็นช่วงที่อาจได้ใกล้ชิดพระพุทธศาสนา ได้ทำบุญครั้งใหญ่ มีโอกาสได้ไปปฏิบัติธรรม ชาวพิจิกมีเกณฑ์ได้โชคลาภจากบุตรบริวาร บุคคลที่มีอายุอ่อนกว่า หรือคนที่มีฐานะทางสังคมต่ำกว่า หรืออีกนัยหนึ่ง คุณจะมีบริวารที่ดีที่ไว้ใจได้ มาช่วยเหลืองานของคุณ ในด้านความรัก จากเกณฑ์ที่ดาวพฤหัสโยกหลังเรือนปัตตนิ คือเรือนคู่ครองคนรัก ชาวพิจิกที่โสด มีโอกาสพบเจอคนที่ถูกใจ หรืออีกนัยหนึ่ง คุณอาจได้โชคลาภจากเพศตรงข้าม ส่วนคนที่มีคู่อยู่แล้ว ความรักจะราบรื่น เข้าอกเข้าใจกันดี สำหรับท่านใดที่ยังไม่ทราบลัคนาเกิด สามารถส่งวันเดือนปีเกิดและสถานที่เกิด เข้ามาให้ทางทีมงานผูกลัคนาให้ฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายที่ใต้คลิปนี้ได้นะคะ เพื่อที่ท่านจะได้เกิดความแม่นยำในการตรวจสอบดวงชะตาของท่านค่ะ